ใครจะไปเชื่อครับว่าประเทศไทยเนี่ยคือชาติสุดท้ายนะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลรายการใหญ่แทบทุกครั้งในรอบ 6 ปีที่ผ่านมา ครั้งแรกในบอลโลก 2018 ครับเราซื้อลิขสิทธิ์ได้สำเร็จก่อนบอลโลกเริ่มแค่ 1 เดือนครึ่งนะครับเพราะว่าไม่มีสถานีโทรทัศน์ไหนกล้าทุ่มเงินนะครับทำให้รัฐบาลครับนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยล็อบบี้ให้ 9 องค์กรเอกชนช่วยกันลงขันเงินเป็นเงินก้อนรวม 1,400 ล้านบาทครับเอาไปซื้อลิขสิทธิ์กับทางฟีฟ่าสุดท้ายคนไทยได้ดูครบทั้ง 64 แมตช์ครับจากนั้นครั้งที่2ครับในยูโร 2020 ครับตอนนี้เนี่ยประเทศไทยไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์นะครับจนถึงวันสุดท้ายครับก่อนเปิดสนามแค่ 1 วันครับบริษัท Summit Footwear ครับเจ้าของแบรนด์รองเท้า Aerosoft ครับตัดสินใจควักเงิน 310 ล้านบาท ซื้อลิขสิทธิ์ยูโรแบบเซอร์ไพรส์นะครับคือทุกอย่างเนี่ยกระทันหันมากครับแม้แต่เพลงโฆษณาที่พลพลร้องเนี่ยยังถูกแต่งอย่างรวดเร็วก่อนแข่งแค่ 1 วันครับแต่สรุปก็คือคนไทยได้อานิสงส์ดูฟรีอีกแล้วนะครับครั้งที่3นะครับก็คือฟุตบอลโลก 2022 นะครับไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ที่กาตาร์นะครับเพราะว่ามีราคาแพงมากนะครับสุดท้ายเนี่ยกกทครับต้องเป็นคนกลางในการขอเงินจากกสทช แล้วก็ไปขอเงินจากเอกชนเจ้าต่างๆนะครับมีการต่อรองกันอย่างดุเดือดสุดท้ายเคาะราคากันได้ที่ 1,180 ล้านบาทครับไทยซื้อลิขสิทธิ์ได้สำเร็จก่อนฟุตบอลโลกเริ่มแค่ 2 วันเท่านั้นเป็นชาติสุดท้ายที่ได้ลิขสิทธิ์บอลโลกในกาตาร์ครับตามด้วยหนที่4ครับในศึก AFF ครับปี 2022 ครับที่แข่งต่อจากบอลโลกเลยนะครับไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ในไทยครับจนเกมแรกกับบรูไนเนี่ยแข่งเสร็จไปแล้วก็ยังหาดูไม่ได้ครับสุดท้ายเนี่ยกองสลาก plus จ่ายเงิน 67 ล้านบาท ซื้อเป็นของขวัญให้คนไทยสุดท้ายคนไทยก็เลยได้ดูฟรีอีกครั้งนะครับและล่าสุดก็คือเอเชียนคัพครั้งนี้ครับที่กาตาร์ประเทศไทยก็ได้ลิขสิทธิ์วันสุดท้ายอีกแล้วนะครับเป็นชาติสุดท้ายเช่นเดิมจาก 200 กว่าประเทศทั่วโลกครับโดยจะถ่ายทอดสดทาง PPTV และช่อง T Sport นะครับซึ่งดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีเนี่ยใช้คำว่าเป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ต้องการให้แฟนกีฬาชาวไทยได้ชมและเชียร์ทีมชาติไทยนะครับคือถ้าเกิดไม่มีพลังจากเบื้องบนสั่งลงมาเนี่ยการขยับตัวก็คงจะยากขึ้นนะครับคำถามคือทำไมในไทยเนี่ยการซื้อลิขสิทธิ์ถึงยากเสมอนะครับและทำไมพวกสถานีโทรทัศน์ต่างๆพวก True Vision AIS Play ใดๆเหล่านี้เนี่ยถึงไม่ร่วมวงด้วยครับคำตอบก็คือเมื่อก่อนเนี่ยการแย่งชิงลิขสิทธิ์ฟุตบอลรายการต่างๆในไทยเนี่ยเต็มไปด้วยความเข้มข้นนะครับพวกสถานีโทรทัศน์เนี่ยพร้อมลุยกันเต็มที่ครับใครๆเนี่ยก็อยากได้ลิขสิทธิ์กันทั้งนั้นแต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับเริ่มจากปี 2012 ครับตอนที่แกรมมี่เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ยูโร 2012 ได้นะครับและต้องการใช้ฟุตบอลยูโรเนี่ยเป็นตัวชูโรงในการขายกล่องดาวเทียมของตัวเองครับหลักการของแกรมมี่ก็คือถ้าเกิดคุณอยากดูคอนเทนต์อะไรดีๆเนี่ยต้องจ่ายค่าสมาชิกครับก็เหมือนกับ Netflix นะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยพอแกรมมี่โฆษณาว่าบอลยูโรเนี่ยจะดูได้เฉพาะในกล่อง GMMZ นะครับคือต้องซื้อกล่องของเขาก่อนกลับโดนถล่มเละจากประชาชนครับว่าแล้งน้ำใจหน้าเลือดปกติประเทศไทยเนี่ยมีแต่ฟุตบอลดูฟรีมาตลอดครั้งนี้เนี่ยแกรมมี่ทำไมมาเก็บตังค์แบบนี้ครับสุดท้ายครั้งนั้นเนี่ยแกรมมี่เจ็บตัวหนักมากนะครับเพราะว่าทั้งๆที่ซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องแท้ๆแต่กลายเป็นผู้ร้ายเฉยเลยนะครับภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยติดลบไปเลยช่วงนั้นนะครับเมื่อมีเคสของแกรมมี่ครับที่ไม่อนุญาตให้คนไทยดูฟรีเนี่ยทำให้ปลายปี 2012 ครับกสทช ออกกฎหมายใหม่เพื่อเอาใจประชาชนในชื่อกฎ must have นะครับนั่นคือ 7 ทัวร์นาเมนต์ใหญ่รวมถึงฟุตบอลโลกนะครับคนไทยต้องดูฟรีเท่านั้นทีวีเนี่ยห้ามจอดำเด็ดขาดครับปัญหาของการออกกฎนี้ก็คือมันไปกระทบโดยตรงกับ RS Promotion นะครับผู้ซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก 2014 ล่วงหน้าไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ย RS จ่ายเงินกับ FIFA ครบแล้วเรียบร้อย ซึ่งไอเดียของ RS เนี่ยก็เหมือนกับของ Grammy ครับก็คือใครอยากดูคุณก็มาซื้อกล่องของเราต้องยอมจ่ายเงินเพื่อให้ดูฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับเป็น Exclusive Content ของฝั่ง RS ครับโดยตั้งเป้าขายกล่องไว้ที่ 1 ล้านกล่องนะครับเพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแพงครับแล้วจะปล่อยให้คนดูฟรีได้ไงครับต้องหาทางทำกำไร แต่ด้วยกฎ must have ที่กสทช ออกมาเนี่ยศาลเลยสั่งให้ RS เนี่ยห้ามขายกล่องสำหรับบอลโลกต้องเปิดให้ประชาชนดูฟรีครับสุดท้ายเนี่ย RS ก็ทำอะไรไม่ได้ครับต้องยกเลิกการขายกล่องแล้วปล่อยให้ดูฟรี แต่พวกเขาเนี่ยแก้เกมด้วยการไปดีลโฆษณากับไทยเบฟ AIS หรือว่าปตทนะครับไปเอาเงินสปอนเซอร์แทนอย่างไรก็ตามต้องขาดทุนระดับ 100 ล้านบาทอยู่ดีครับบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าไทยเราเนี่ยติดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่แรกครับคือปลูกฝังเรื่องการดูคอนเทนต์ฟรีให้กลายเป็นเรื่องชอบธรรมนะครับคนเสียเงินเนี่ยกลายเป็นคนโง่แถมโดนแซะว่าดูฟรีๆก็มีทำไมต้องจ่ายเงินขณะที่ภาครัฐก็ไม่สามารถจัดการคนละเมิดลิขสิทธิ์ได้เลยนะครับขณะที่นโยบายต่างๆของรัฐก็ไม่มีความแน่นอนวันดีคืนดีเนี่ยคนซื้อลิขสิทธิ์จะโดนบังคับด้วยกฎอะไรแปลกๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับดังนั้นก็ไม่ต้องยุ่งแต่แรกจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเจ็บตัวครับนั่นทำให้ไทยของเราเนี่ยไม่สามารถดีลซื้อลิขสิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับชาติอื่นเขาทำกันนะครับแต่ก็น่าตลกดีครับที่แม้จะฉิวเฉียดแค่ไหนแต่ไทยเราเนี่ยก็ดีลสำเร็จทุกทีได้ดูฟรีทุกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามประเด็นคือเราจะหาผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยซื้อฟุตบอลฟรีให้ได้ดูทุกทัวร์นาเมนต์ไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าเราจะมีวิธีการที่ให้การซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยกลับไปอยู่ภายใต้กลไกของตลาดอีกครั้งนะครับนี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ครับ